โอ้ย ไม้เดียวจวดเลยอยู่หั่น บ่อยู่หรือว่าหลุดนี่พี่น้อง เสียดายเสียดายจวบเลยบักแงง เนี่ยเข้าสงสัยหลุดเพราะมันเป็นหญ้า โอ้ยเสียดายเสียดาย ลงอีกก็สิกัดบ่ สิกัดอีกบ่บัดนี้ เสียดายดิ เอาไหม น้องหนูนาก็ได้มุนมาแล้วหนูนาก็ได้ หนูนครหลวง ตัวมัน นั่นเด้ตัวหมานพี่น้องตัวหมาน โอ้ยใส่เล็กๆกัดง่าย กินดีเด้อ ผมเลย เนาะพี่น้อง กัดง่ายกินดีมันตัวน้อยตัวเหี่ยวดี เต็มปากเต็มคำ ใส่คือบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าเต็มปากเต็มคำ มันมัน